เออนั่นแหละลูกทีนี้ระบายดอก ถามคุณครูดิถูกไหมคะคุณครู
คุณครูคะถูกไหมคะคุณครู
ระบายไปเดี๋ยวค่อยส่งให้คุณครูดูเนาะ น้องไม้ระบายสีประเทศ
อาเซียน
ประเทศอาเซียน ประเทศสมาชิกอาเซียนใช่ไหมลูก คุณแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพิ่งถ่ายเด้อจ้ายากอยู่
หายไปไหน
ไหนคะถ่าย คลิปให้คุณครูดู ให้ป้าลุงดูเนาะ แล้วก็สีเหลืองลูก โอเคยังคะ ให้คุณครูดูกับเพื่อนๆกับป้าลุง อ๋อไม่สบาย ให้คุณครูเห็นหน้าเลยสิถามคุณครูซิบอกคุณครูหนูเสร็จแล้วค่ะหนูระบายสีถูกไหมคะถามคุณครู
หนูเสร็จแล้วหนูระบายสีถูกไหมคะคุณครู
มีประเทศอะไรบอกคุณครูด้วยอันแรกประเทศอะไร สีเหลืองอันแรกประเทศอะไรคะ
ประเทศไทย
อันที่สองแล้วคะ
ประเทศลาว
อันนั้นประเทศอะไรลูก
ประเทศ
ประเทศอะไรที่เป็นดอกบัวที่หนูระบาย เวียดอะไรคะ
เวียดนาม
แล้วต่อไปประเทศอะไรลูก
กัมพูชา
ประเทศไทยดอกอะไร ดอกราชพฤกษ์ดอกอะไร ดอกคูณ แล้วก็ ประเทศลาวดอกจำ อะไรลูก
จำ
ดอกอะไร ดอกจำปาลาว ประเทศที่สาม
ดอกบัว
โอเคแล้วก็อะไรคะเนี่ย ดอกลำอะไร ลำดวน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย